ครับกำลังมุ่งหน้าสู่ อีสานใต้นะครับไปจังหวัดอุบลเนาะ มาได้เครื่องท่าเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็ อยู่ช่วงลำตะคองนะฮะ เดินทางไปอุบลนะครับ อ่ะ ตอนนี้เวลากับประมาณบ่ายสองห้าสิบแปดนาทีสิบ่ายสามละนะครับ ออกจากบ้านตอนเที่ยง นะครับเป็นบรรยากาศการเดินทางของแอดมานาครับพี่น้องมาเบิ่งว่าสีฮอดบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนี่ยอุบลเนี่ยนะครับอำเภอสิรินธรจากโมงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนะครับตอนนี้ อยู่แถวลำตะคองนะครับบ่ายสองห้าสิบเก้าบ่ายสามนะ อ่ะถือว่าบ่ายสามแล้วกัน จำง่ายๆนะครับ มาเบิ่งว่าสิไปฮอด สิรินธรจากโมงนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะฮะ นี่ครับการเดินทางก็ถือว่าคล่องตัวเยอะรอบนี้ฮะ รถลากอะ พอแล่นได้อยู่นะครับรถก็ได้นะ บ่ติดนะครับ ทางโล่งนะ ถือว่าแล่นสะดวกอยู่กับบ่โล่งบ่ได้ดอกนะ มีรถสัญจรไปมานะครับ อันนี้คือบรรยากาศช่วงลำตะคองครับ อ้าวทุกคนครับ ตอนนี้ก็ เวลา สี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มสี่สิบกว่านาทีนะ นี่ครับทางเขาบันพอเทาแอดมาหน้าครับ เนี่ยครับก็จะเรียบคลองเนาะ โอ้นะตึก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  อากาศหนาวครับ เย็นจ้อยๆครับว่ามันหนาวเนี่ยยังหนาวอยู่ตอนนี้ก็ได้ อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดองศาครับพี่น้อง นะ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มจะหาทุ่มละ มันนอกเข้าก็ถือว่า
ร้อนร้อนร้อน
หนาวพอสมควรเนาะถือว่าดึกพอสมควร แต่ว่าอากาศก็หนาวอยู่นะฮะ
โอ้ย
เบิ่งทางกันใช่ทางทางบนบ่ ลองดู
หมุมอยู่
มุมอยู่บ่
มุมอยู่ห่างอยู่
ทางนี้เนาะ
เออเธอก็หักดีก็แล้วกัน
เพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว
ระวังด้วย คนอยู่ดอกคนอยู่
อ่ะผมอยู่นะ
คนอยู่
แต่ก็ทำใหม่แต่ก่อนเป็นสะพานไม้ตรงนี้ แต่ก่อนเป็นสะพานไม้นะครับ นี่ครับทางเขาแถวหน้าเพิ่นครับพี่น้อง นี่ แต่ก็ดีกว่าเก่าครับ
เขาเจ้าเฮ็ดใหม่บ่
เอออยากเห็นไป
มองนี้นะเขาดิ
เพราะว่าแตะกอนเป็นสะพานใหม่เนาะ
มองนี้ไหมนี่ทางนี่
ทางนี้บ่เอาเอาดินมาใส่ป่ะนี่
รู้สึกว่ามันสูงกว่าเก่า
เออ ก็ถือว่าเรียบกว่าเก่าอยู่นี่ครับ เป็นบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้อง ทางจะขรุขระนิดนึง
เปิดเปิดกระจกทำไมเราหนาว
เย็นจ่อยๆครับ นี่ฮะบ้านนอกเข้าก็ถือว่าดึกพอสมควรแล้วครับ สี่ทุ่มสิเข้าหาทุ่มนี่สี่ทุ่มสี่สิบนาที
บ้านหมอเป่าดิ มีแทงน้ำเลยหมอเห็ดแทงน้ำเลย
อ๋อ นี่ฮะ อ๋อบ้านหมอเป่าวะเนี่ย
มันก็แทงน้ำให้ก็ดีอ่ะต้องมีอ่ะมันมีแทง
อ๋อ
โอ้โห ต้นต้น ต้นมะม่วงไปแล้วมั้ง เรียบร้อยมีมะม่วงกินนะ
นี่ครับ โอ้เขาเจ้าบ่เปิดไฟตอนนั้นเนาะ
เปิดไม่ไปเปลืองถ้าไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์นะ ไปมีตึ๊บ
โอ้มืดเลยเนาะ
ตึ๊บ
ไม่มีใครเปิดไฟเลยครับทุกคน
แม่แดงอะไร แม่ก็ถือว่ามีหมองนอนเลย
อ่ะคงจะอาศัยบ้านญาติพี่น้องนอนเนาะ โอ้เพิ่นกันมาอย่างเดียวเลย
โอ้บอกกันมากัดเลยเหรอเธอของแท้น่ะ
มาดีปะ
กัด หนึ่งดีกินกัดน้ำตัวเขา
อ่ะนี่ครับ
ถือว่าไปตามลงที่เธอเสือไฟสูงเนี่ย
เออ
พี่น้องพี่น้องกัน
เอาพอแล้วครับพี่น้อง มาขึ้นมาอะไรฮะ เอาละครับมาถึงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้มากะเฮาละงมเนาะ ก็ถือว่าเด้อครับ มันนอกของหน้าเฮาก็ได้ สี่ทุ่มสิเข้าหาทุ่มสี่ทุ่มสี่สิบห้านะ เดินทางมาจากกรุงเทพนี่ก็ เที่ยงเที่ยงนะครับ เที่ยงเที่ยง นะครับ โอ้นะ มืดเลย โอ้ อาสวัสดีครับอาวครับ โอ้หนาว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  เซเซเซ
เออเนี่ยมันตาขาวๆเลย
อ๋อ
ครับ
หนาวเนาะ มันอยู่กรุงเทพคือร้อนแท้
ครับครับ เออว่าหรือมา
เออคือดำค่ะแก ไม่เหยียบน้ำ
โอ
เอ้ยปากกาเป็นดื้อ
้
ว่าเลิกว่าเรื่องแต่ว่า
อีรูปหล่อ ปักสิงโตจะเฮากูเด้
น่าให้
กูยานเด้
หน่อย
มาสองคนนี่นะฮะ
ร้อยกว่าถึง
อาสิงโต
เด็กน้อยบ่
ใหญ่ไว้เดี๋ยวใหญ่ไว้เดี๋ยว
บ่ทัน บ่ทันได้ปิด
ใหญ่ไว้เดี๋ยวมาหมา
บ่ทันได้ปิดเรียนอยู่
เออ
อาสิงโต
ว่าว่าเรื่องว่า
ฮะ
ว่าเรื่อง
นอนเจ้าเลยล่ะ นอนในเฮือนบ่มีความนอนในเฮือนบ่
เออก็ได้
นอนในเฮือนก็ได้วะ
เออ หนาวเนาะ
หาไฟวัดอีกโอ้
เลี้ยงหมาหลายหลายเออ
ยี่นี่ค้นหมาหาบเลย
รับเราบ่ได้เอา พากันรับเราบ่นี่นะ
รับเสือกยกหนึ่งเดียว
โอ
นอนในเฮือนก็ได้วะมันบ่ยาก
้ เอาว่าซั่น เฮาก็
ที่เขาดู
กินแล้วเด้เรียบร้อยแล้วเด้
อย่าเอาคนอย่าเอา
บักหนาใหญ่ยะเฮา
เอาคน
แบบนี้คือผู้ใดวะพวกหนากัน มีไผนี่ คือเตี้ยดีแท้คือเตี้ยแท้ โอ้พระทำอย่างวะ
อ่ะนี่ครับมานี่มาขอนอนบ้านอาเนี่ยครับผม
เออไปเลยไปหาอีแมวเดี๋ยวมือเราหนาวลูก
ว้าเย็นจ่อยๆเนาะ
เอาขอมือหน่อยขอมือหน่อย
มันนี้มาเนี่ย
อ้าว กูเดี๋ยวกลัวกันมันฮ้อน คือหนาวแล้วมันนี่ฮะ
มันนี้มามันนี้มา เออเป็นนุ่มๆมันเหมือนอากาศ
หนาวหนาวหนาวซุมื้อเปล่าหนาว
แล้วผมว่าเขาต้องมือว่าหนาวมันหนาว
บ่ วัฒนามื้อนี้บ่
จะหนาวมัน
โอ้ ว่าอยู่ ว่าอยู่กรุงเทพคือร้อนแท้ซั่นเนาะ
เออแต่ช่วงนั้นมันร้อนอยู่
เอ้ย นี่ครับบรรยากาศครับ โอ้ เอาก็แอวมันยังดีหน่อยเนาะ
นะ
แอมแอมกันลมเอา
เอาเอาออกไม่สามารถเอาคืน
โอ้ยมาเอาขึ้นคือบ่นอนนี่เฮียน
นะ
คือบ่นอนนี่เฮียนเฮียนบ่บ่ดีบ่จังได
ว่าคอยร่างข้างเข้าไป
โอ้คันเข้าไป
เข้าไปชั่วข้าวเข้าไปซอง บูชาลงใหม่ยังเขา
โอ้ฮะ
เดี๋ยวมามันนอนในเหือน
ครับ
มามันนอนไปนอน
เออ
นอนข้างหลัง
ตอนนี้อยู่กันสองคนนี่มาตอนนี้ก็ได้บักวุฒิเด้อ
กูอยู่รักษา
อยู่พักที่หนองสา
ดูรักษา
ครับ
เขาเป็ดลูก
โอ้เลี้ยงเป็ด
เออ สวนต่อยังไว้แล้วมัน
ฮะ
สวน ทั่วบักเกียไป
ว้ายหนาว นี่ เอา สันกะเอาผ้าห่ม อันนี้ก่อน
เอาของลงเพื่อจะเพื่อจะนอนนะ กูไปหาอีเมลบอก กูไป
อ่ะขนของก่อนอื่นจะว่ากันเถอะ ปิดไฟก่อนครับทุกคนมืดเลยฮะ
เฮ้ยอาบน้ำบ่คือคือหนาวเหรอ
มืดครับพี่น้อง มันเท่ากันได้สินะครับ มืดฮะ อย่าปิดเปิดปิดไฟเนาะ
นี่เนื้อเสื้อหนาวมา
มาหอดแล้วครับเดินทางมาประมาณนี้แหละ
เอาแล้วเสื้อหนาวเนาะที่กันหนาว
อ้าวนี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับเดี๋ยว นอนบ้านอาศัยนอนบ้านอาเลยครับ
มดบ่เป็นไงปวดว่าเอาหรอกฮะไม่ต้องหรอก
อ่ะนี่แหละครับทุกคนครับของอยู่หมกซอสเฮาก็ได้
มอนอยู่ไหนมอนไปเนี่ย ไปเอาน้ำตัวหูหอยไปตรงนั้น ขี้หนาว
อาศัยบ้านญาตินอนนะครับวันนี้ฮะนอนบ้านอาแดงนะครับ
บ่บ่ลูกบ่
ไว้ว่าเอาพัดลมหนาว มันยุ่งก็ว่าเอาว่าเอาพัดลมถึงว่าเปิดยังมันหนาว ตั้งเป็นคน อาบน้ำดีกว่า
หากับไปนั่งบ่ได้บ่ได้เข้าไป
อะไรก็สินไม่ไฟเด้อคอยอาบน้ำโอ้มีสิน
ย่ายย่ายมาหาเจ้า
ยายมาวะ
เออได้ยินเสียงรถก็หูดี
ยายมาแม่ยายมามาพีแล้วยายข่อยหนาวหลายเหมือนสุนัขก็มาหาเลย มึงมาหากูหยังหมากูบ่เอามึงเด้ แค่อยู่บ้านกับก็หลายก็แห้ง
อ้าวนี่แหละครับหนาวครับวันนี้โอ้ยเย็นจ่อย
ชิงโตมาหาแม่เหรอลูกโอ้ชิงโตมารักแม่หมี โอ้ ตัวไหนรักแม่วะ
ที่เอามา
อ่ะตัวไหนรักแม่บ่ได้เอามาหมามาเบื่อ
ฮะ
หมาตัวไหนกัดลูกข่อย
มาบ้านนี่แหละมา
อ้าวสวัสดีครับแม่ครับ
เออเนี่ย
หมาตัวนี้กัดคน
พอจะมาฮอด
มาหอดหันหมอนี่เสียงรถเปิดประตูตึ๊บอยู่รถไฟเข้ามา
เอามาไม่ง่ายเด็ดขาด ไปเองแม่
ก็นั่งถือก็หน่อยอยู่หน่อยแต่
มืดครับทุกคน เอานี่แหละฮะ
มันเป็นยังแล้วไอ้นั่นว่าจะไปเนี่ยใช่ไหม ผู้สาวเจ็ดแสนเข้ามาเข้าผัวคน เข้าผัวคนเนาะเจ็ดแสนมา ฮะ ผู้สาวแต่ว่าอันเขาผัวเอง
ครับเอาคนที่นอนบ้านอาแดงครับทุกคนครับอ้ายนะ
กระดาน
อันนี้ผมผมก็เตรียมมาอยู่แค่นอนก็ได้
ซินคอยใส่ซินให้เขาใส่ในเด้อ
จริงบ่
สิอาบน้ำเขาสิบ่อยู่
ยาน้ำบ่
เตรียมหมอนเตรียมหยังมาอยู่ฮะ
อาบแล้ว บ่อาบบ่ได้
นี่ก็มาบ่
ผมอาบแล้วครับอาบมื้ออื่นเช้า
พี่ความอาบได้ในความโซโครก
โอ้ยหนาว
เสื้ออาบหัวอาบบ่ได้เด้
อาบแล้ว
คือมานอนขางเที่ยงเท่านี้เดี๋ยวบ่อาบน้ำมันมิ้นเน่าๆ
อ่ะนี่ครับ พอหอกพอห่มก็มีอยู่ดอกเตรียมมาอยู่
โอ้มีอยู่
หมอนเหมือนก็เตรียมมาอยู่
ไอ้
บ่มีอยู่ตก
ถ้าเอาเอาสบู่ไว้ใช้วะเอามายัง
นี่ฮะ
อาบอะไรอาบเลยเนาะ
ไม่สบู่
หมอนนอนที่เฮาก็ได้เตรียม
อะไรมัน หนาวเลยนี่ก็
อาแดงเพิ่นก็ปูให้ฮะ
เอ้า บ่อาบถึงได้สนะให้ไปนอนแบบ
เอาพัดลมเปิดพัดลม
โอ้ยบ่ต้องเปิดพัดลมบ่เอา
เปิดแล้วยุ่งหลายแย่ๆได้นี่ มองมองหันก็บ่ดีหนาวแล้วหนาวมันค่ำๆ
มันคือมะนาวตัวนี้
ก็เดี๋ยวลมโซ่ๆมา
สร้างเก่งพายุเขาวะเนอะ เพราะว่าคือเป็นพายุเขา เรียกปล่อยเลย
ป้ากันมา ร้านก็มานอนอยู่อย่างนี้
สร้างปากก็ ปากซ้ายก็หมุนไหวหลายเด้
บ่ได้ถูก
อ่ะถึงมาแล้วครับพี่น้องใช้เวลาเดินทางก็พอสมควรอยู่เนาะ
เขาก็เลยบ่มี บ่มี ก็หมุนไหวหลาย
นี่แหละครับ
อยากมี
วันนี้ก็มาอาศัยนอนอยู่ครับบ้านอาเนาะ
ไข่มันถือเนาะ ตัวน้อย
เป็น
คืออยู่มันปากอะ
เออบางทีใหม่
บ้านพ่อพ่อเฒ่าบ้านบ้านพ่อเฒ่าก็เป็นบ้านอันนี้เป็นบ้านของอาเป็นบ้านของ
พระเอกมาก ซีเอฟมาจากกรุงเทพ ไปพี่เอเสือตัวนั้น
น้องของพ่อเฒ่านะฮะ
เธอก็ว่ามันสิบ่หนาวก็เลยบ่พ้นมา
เดี๋ยว มื้ออื่นกะ บ้านพ่อเฒ่าอยู่ข้างในครับ
เป็นไงยาย
แต่ว่า
สบายดีสวัสดีจ้า
ไม่นุ่งอะไรเด้อ
มานอนอยู่นี่แหละครับขอนอนน้ำเพลินนะครับขอนอนน้ำเพลินนะครับ
เจ้าใส่อิหยังมายายคืองามแท้
เพราะว่า
โอ้เสือก็ถูกไล่
ของบ้านพ่อเฒ่าอยู่ทั้งพุ่นนะฮะแต่ว่า
เขาของให้เจ้าอยู่ไปเก็บนะแต่ว่าอยู่หลัง
จะสะดวกตรงนี้นะฮะ มาเทียกันจะมาค้างน้ำเพลินนี่แหละ
อยู่หลังรถ มาหาอะไร
บ้านอานะฮะ
เฮียเย็นดีแม่
รอบนี้มาขอนอนบ้านบ้านอา ก็แล้วแต่โอกาสครับบางทีก็ไปนอนอยู่บ้าน
ของเอของบอกกัน ของบอกอันนี้โค้งมาที่ไอ้ฝากมา
พ่อเฒ่านะครับบางทีก็มานอนอยู่บ้าน อานะครับ
อะไรก็ห่างๆ
ก็แล้วแต่
หายหายยังไงเนี่ย
หาศพ
จังหวะนะครับตอนนี้รอรอ
อันนั้น
อันนี้ก่อนเนาะรอ
หมอนดำที่นี่โค้งอาปากไป
งบประมาณก่อนจะเฮ็ดบ้านเจ้าของเนาะ
บาดตะคองบ่มีแล้ว
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับอ่ะแอปนามาเยี่ยมมายามนะ
บาดตะคองตรงมีเงินหลายๆถึงจะเห็นกัน
บ้านพ่อเฒ่านะครับ
ตอนนี้ไม่มีเงินนะจ๊ะ
ว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วว่าเฮ็ดเฮ็ดตัว
ขอลงคลิปกันแล้วครับสวัสดีครับ
อายุจะหาที่ภรรยา เขาเลย